สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ 8 เมษายน 2568 18:30 น.ครับ แจ้ง 3 ข่าวพี่น้องอสมครับ ข่าวที่ 1 ครับ พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการเดือนนี้วันที่ 11 เมษายน 2568 นะครับ 11 เมษายน 2568 โอนเข้าบัญชีธกส 2,000 บาทครับ ค่าบริการของเดือนมีนาคมโอน 11 เมษายน 2568 นะครับ ทีนี้มาดูยอดหักฌกส อสม ตามที่สมาคมฌกส อสมเขาประชุมกันตั้งแต่วันที่ 4 เมษายนแจ้งข่าวออกมาแล้วดังนี้ครับ ปัจจุบันครับ สมาชิกฌกส อสม มี 1,365,890 คนนะครับ หากมีผู้เสียชีวิต 1 รายเขาจะหักช่วย 39 สตางค์นะครับ เสียชีวิต 1 รายเนี่ยหักจากคนที่ยังมีชีวิตอยู่ 39 สตางค์ไปช่วยนะครับ ซึ่งในช่วงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 68 ถึง 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ มีผู้เสียชีวิต 1,041 รายนะครับ เขาก็เอา 1,041 รายเนี่ยคูณด้วยรายละ 39 สตางค์ทำให้หักจากสมาชิกวันที่ 11 เมษายนนี้นะครับ หัก 405 บาท 99 สตางค์นะครับ ใครไม่ค้างจ่ายเดือนก่อนหักเท่านี้หัก 405 บาท 99 สตางค์ ใครค้างจ่ายเดือนก่อนหักมากกว่านี้ตามรายการที่ตนเองค้างนะครับ หากหักจากสมาชิกได้ 1,365,890 คนนะครับ หักได้ครบทุกคนเลยในวันที่ 11 เมษายนนี้ ก็จะมีการโอนเงินให้ทายาทครบครั้งเดียวไปเลย 527,370 บาท 12 สตางค์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าวันที่ 11 เมษายน 2568 นี้ หักได้ไม่ครบทุกราย เขาก็จะโอนเงินเท่าที่หักได้ให้ทายาทผู้เสียชีวิต 1,041 รายไปก่อนนะครับ โอนภายในไม่เกิน 22 เมษายน 2568 นะครับ แล้วก็จะตามหักจากสมาชิกที่ยังหักไม่ได้และโอนอีกภายใน 90 วันนับจากวันโอนครั้งแรกนะครับ รายชื่อผู้เสียชีวิต 1,041 รายสามารถดูได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้นะครับ 1,041 รายผู้เสียชีวิตนะครับ ส่วนคนค้างจ่ายเดือนก่อนๆด้วยต้องมีการหักมากกว่านี้มากกว่า 405 บาท 99 สตางค์ก็เตรียมเงินไว้ในบัญชีให้พอหักด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ 1 ที่นำมาบอกมากล่าวกันเกี่ยวกับค่าบริการอสม โอนวันที่ 11 เมษายน และวันที่ 11 เมษายนก็จะมีการหักฌกส อสม ร่วมด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ 1นำมาแจ้งพี่น้องอสมวันนี้ครับ เรื่องที่ 2 ครับ มีข่าวดีมาบอกครับ วันนี้ประชุมคณะรัฐมนตรี ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติอสมแล้วนะครับ หรือว่าร่างกฎหมายอสมซึ่งมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างกฎหมายพรบอสมนะครับ ก็แสดงว่าร่างกฎหมายพรบอสมผ่านไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วก็คือผ่านความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีนะครับ และลำดับขั้นต่อไปก็จะมีการเสนอไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาออกกฎหมายต่อไป ยินดีด้วยกับพี่น้องอสมครับ ข่าวที่ 2 นี้ก็คือ 8 เมษายน 2568 ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎหมาย พระราชบัญญัติอสมแล้วนะครับ เรื่องที่3ครับ แจ้งให้ทราบครับ ในวันที่ 11 เมษายน 2568 นี้จะเป็นการหัก สมาคมฌกสอสมสำหรับคนที่เป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่สมรสอสมนะครับ ตัวอสมเองที่เป็นสมาชิกฌกสอสมหรือว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่เป็นสมาชิกฌกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับ 11 เมษายนนี้เขาจะหักเงินฌกสอสม ให้พี่น้องอสมตรวจสอบบัญชีคู่สมรสอสมนะครับ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ตรวจสอบบัญชีธนาคารธกสของตนเอง นะครับ คู่สมรสอสมก็ตรวจสอบบัญชีธนาคารตัวเองว่ามีเงินพอหักไหม405 บาท 99 สตางค์ ก็จะต้องมีเงินมากกว่า405 บาท 99 สตางค์ก็คืออย่างน้อยก็ต้องมีสัก500ไว้ในบัญชีนะครับ ใครยังมีเงินไม่ถึง500ในบัญชีที่จะหัก วันที่ 11 เมษายนนี่แหละหักฌกสอสมนะ ขอให้นำเงินเข้าฝากนะครับนำเงินเข้าฝาก ธนาคารภายในไม่เกินวันที่ 10 เมษายน 2568 นะครับ ฝากช้ากว่าวันที่ 10 ไม่ได้นะครับเพราะว่า วันที่ 11 เนี่ยเขาก็หักตั้งแต่ก่อนสว่างแล้วนะครับ เพราะนั้นต้องตรวจสอบบัญชีธนาคารด้วย คู่สมรสอสมนะครับเป็นปัญหาหลักอยู่ ถ้าปรากฏว่าเงินยังไม่พอฝากเงินเข้าบัญชีธกสที่ให้หักสมาคมฌกสอสมนั่นแหละครับ ส่วนคนที่ทำเรื่องให้หักจากบัญชีอสมแล้วไม่ต้องนะครับ แต่ว่าถ้าใครเพิ่งทำเรื่องให้หักจากบัญชีอสมเพิ่งทำในช่วงต้นเดือนเมษา มานี้เองนะครับ เขายังไม่หักจากบัญชีอสมนะครับยังหักจากบัญชีคู่สมรสเหมือนเดิมต้องฝากเงินเข้าบัญชีคู่สมรสนะครับเดือนถัดไปเขาจึงจะหักจากบัญชีอสมนะครับ ส่วนอสมท่านใดที่ค้างจ่ายเดือนก่อนนะครับก็ นอกจากจะรอเงินค่าบริการเข้าบัญชี แล้วอย่าเพิ่งถอน แล้วจะต้องตรวจสอบด้วยว่ามีหนี้เยอะไหมค้างกี่เดือน ก็เอาเงินฝากเข้าบัญชีธกสภายในไม่เกินวันที่ 10 เมษายนด้วยเมื่อรวมกับค่าบริการที่เข้ามาให้มันพอหักวันที่ 11 นะครับเพราะว่าถ้าใครที่ค้างจ่ายหลายเดือนติดต่อกันแล้ว เขามีหนังสือทวงไปแล้วยังจ่ายไม่ได้ยังหักไม่ได้จะพ้นสภาพความเป็นสมาชิกฌกสอสมนะครับเพราะฉะนั้นใครที่รู้ตัวว่าตัวเองมีเงินไม่น่าจะพอหักก็ต้องฝากเงินเข้าบัญชีที่จะให้หักนั้น ภายในไม่เกิน 10 เมษายน 2568 อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ 3 เป็นเรื่องสำคัญนำมาบอกกล่าวกันวันนี้ครับ ทั้งหมดคือ 3 ข่าวอสม 8 เมษายน 2568 ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปตั้งแต่ต้นจนจบครับกลับมาพบกันใหม่ในวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ